สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ ของดีอีสาน by Kruchok ครับวันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของ หลวงปู่มั่นภูริทัตโต สอนการเดินจงกรมและวิธีนั่งสมาธิ โดยหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ท่านผู้ฟังครับ หลวงปู่มั่นสอนการทำสมาธิ เทวดาฝากเตือนมนุษย์ท่านผู้ฟังครับ หลวงปู่มั่นภูริทัตโต พระปรมาจารย์ใหญ่สายกรรมฐาน องค์ท่านเมตตาสอนว่า การบำรุงรักษาสิ่งใดๆในโลก การบำรุงรักษาตนคือใจเป็นเยี่ยม จุดที่เยี่ยมยอดของโลกคือใจ ควรบำรุงรักษาด้วยดี ได้ใจแล้วคือได้ธรรม เห็นใจตนแล้วคือเห็นธรรม รู้ใจแล้วคือรู้ธรรมทั้งมวล ถึงใจตนแล้วถึงพระนิพพาน ในที่นี้แลคือสมบัติอันล้นค่า จึงไม่ควรอย่างยิ่งที่จะมองข้ามไป คนพลาดใจคือไม่สนใจปฏิบัติ ต่อใจดวงวิเศษในร่างนี้ แม้จะเกิดสักร้อยชาติพันชาติ ก็คือผู้เกิดผิดพลาดนั่นเอง การนั่งสมาธิภาวนา คือการกระทำจิตใจของตนให้มั่นคง ตั้งมั่น ชำระจิตใจของตนให้ผ่องใส ทำใจให้สงบสบาย หลวงปู่มั่นองค์ท่านกล่าวว่า การภาวนาคือการอบรมใจ ให้ฉลาดเที่ยงตรงต่อเหตุผล อรรถธรรมรู้จักวิธีปฏิบัติต่อตนเอง และสิ่งทั้งหลาย ไม่ให้จิตผาดโผนโลดเต้น แบบไม่มีฝั่งไม่มีฝา ยึดการภาวนาเป็นรั้วกั้น ความคิดฟุ้งซ่านของใจให้อยู่ในเหตุผล อันจะเป็นทางแห่งความสงบสุขใจ ที่จะยังมิได้รับการอบรมจากการภาวนา ก่อนอื่นที่เราจะนั่งสมาธิภาวนา ให้หาสถานที่อันเป็นมุมสงบ นั่งเข้าที่เอาขาขวาทับขาซ้าย เอามือขวาทับมือซ้าย ตั้งกายให้ตรงดำรงสติให้มั่น ไม่เอียงซ้ายนักไม่เอียงขวานัก ไม่ก้มนัก ไม่เงยหน้านักทำตัวให้สบายสบาย ดูท่าการประทับนั่งของพระพุทธรูปเป็นแบบอย่าง หากไม่สะดวกที่จะนั่งอยู่ขัดสมาธิอยู่กับพื้น ก็ให้นั่งบนเก้าอี้หรืออะไรก็ได้ตามแต่สะดวก เราเริ่มฝึกหัดนั่งใหม่ๆ อาจจะปวดเกร็งเจ็บขาบ้างเป็นธรรมดา แต่ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่า ให้พยายามอดทนต่อสู้กับเวทนา ความเจ็บปวดที่เกิดขึ้น หากสู้ไม่ไหวจริงๆ ให้สดับ สับเปลี่ยนอิริยาบถออกไปเดินจงกรม เพื่อผ่อนคลายความเจ็บปวด เมื่อนั่งเข้าที่เรียบร้อยแล้ว ให้กล่าวคำอธิษฐานภาวนา เพื่อเป็นการบูชาคุณของพระพุทธเจ้า ผู้เป็นศาสดาเอกของโลก ผู้เป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย บูชาคุณพระธรรม บูชาคุณพระสงฆ์ กล่าวดังนี้ สาธุ ข้าพเจ้าจะนั่งสมาธิภาวนา บูชาคุณของพระพุทธเจ้า บูชาคุณพระธรรม บูชาคุณพระสงฆ์ บูชาคุณบิดามารดาคุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ตลอดจนผู้ที่มีพระคุณทั้งหลาย ขอจงเป็นพลวปัจจัยแด่พระนิพพานของข้าพเจ้า และขอให้ข้าพเจ้ามีสติปัญญาเฉลียวฉลาด สามารถรู้แจ้งถึงพระนิพพาน เอาชนะกิเลสความไม่ดีทั้งหลาย ที่อยู่ภายในใจได้ตลอดกาลละนานเทิน ภายหลังจากที่กล่าวคำอธิษฐานเสร็จ ให้กำหนดคำบริกรรมภาวนา พร้อมกับลมหายใจเข้าว่าพุทหายใจออกว่าโธ หายใจเข้าธรรม หายใจออกโม หายใจเข้าสัง หายใจออกโค และให้ภาวนาคำบริกรรมภาวนา พุทโธธัมโมสังโฆสามหน แล้วให้ระลึกเอาคำบริกรรมภาวนาว่าพุทโธ แต่เพียงคำเดียว โดยตั้งสติไว้ที่ปลายจมูก ลมหายใจเข้าพุทก็กำหนดรู้ ลมหายใจออกโธก็กำหนดรู้ สติกำหนดอยู่กับคำบริกรรมภาวนา หากจิตคิดแส่สายออกไปทางอื่น ก็จึงดึงจิตกลับมาให้อยู่กับคำบริกรรมภาวนานั้น หากยังไม่ได้ผล ให้เร่งคำบริกรรมภาวนาเร็วๆ เช่นพุทโธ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  ให้มันกระทำบำเพ็ญอยู่เป็นประจำ การกระทำครั้งสองครั้ง ยากจะให้จิตสงบก็เป็นไปได้ยาก ที่คุณครูบาอาจารย์พระกรรมฐานสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ท่านสอนให้ใช้คำบริกรรมภาวนาบทว่าพุทโธนั้น เพื่อต้องการให้น้อมเอาคุณของพระพุทธเจ้ามาไว้ที่ใจ ธัมโมน้อมเอาคุณของพระธรรมมาไว้ที่ใจ สังโฆน้อมเอาคุณของพระสงฆ์สาวก ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาไว้ที่ใจ ท่านถือว่าพระอยู่ในใจ คือมีพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์อยู่ในใจของเรานั่นเอง เมื่อเลิกจากการนั่งสมาธิภาวนา ให้ยกมือประนมขึ้นระหว่างคิ้วตรงศีรษะครั้งหนึ่ง พร้อมกับกล่าวคำว่าสาธุภายในใจ ต่อจากนั้นตั้งใจแผ่เมตตาให้กับตัวเอง ครั้งเมื่ออธิษฐานเสร็จ ก็ตั้งใจแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล ที่ได้กระทำบำเพ็ญในครั้งนี้ ไปให้กับผู้ที่มีอุปการะคุณ และสรรพสัตว์ทั้งหลาย กล่าวดังนี้ ด้วยอานิสงส์ผลบุญที่เกิดจากการนั่งสมาธิภาวนา ข้าพเจ้าขอแผ่ส่วนบุญไปให้แก่บิดามารดาปู่ย่าตายาย ญาติพี่น้องทั้งหลาย มิตรสหายทั้งหลาย เทวาอารักษ์ทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย พระอินทร์พระพรหมยมยักษ์ ครุฑคนธรรพ์กุมภัณฑ์ นาคทั้งหลาย รุกขเทวดา อากาศเทวดา ภูมิเทวดา เปรตผีอสุรกายทั้งหลาย และสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งที่มีชีวิตอยู่ และหามีชีวิตไม่ ขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นจงมีแต่ความสุขกายสุขใจ อย่าได้มีเวรมีภัย อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย จงอยู่เป็นสุขเสมอเถิด ขอจงได้รับส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้กระทำบำเพ็ญในครั้งนี้ด้วยเถิด การเดินจงกรม การเดินจงกรมคือการเดินภาวนาเพื่อเป็นอุบายให้สงบใจ เดินกลับไปกลับมาพร้อมกับกำหนดคำบริกรรมภาวนา เหมือนวิธีการนั่งสมาธิ คำอธิษฐานก็ใช้แบบเดียวกัน เปลี่ยนแต่ตรงคำว่า นั่งสมาธิภาวนาเป็นเดินจงกรมภาวนา เวลาจะเดินจงกรม ให้กำหนดทิศทางที่จะเดิน แล้วไปยืนตรงต้นทาง ยกมือประนมขึ้นระหว่างคิ้วกล่าวคำอธิษฐาน ครั้งจบแล้ววางมือลง เอามือขวาทับมือซ้าย วางทาบไว้ใต้สะดือ ทอดสายตาเบื้องต่ำไม่แลซ้ายแลขวา ทำท่าสำรวมกาย ก้าวเดินขาขวาบริกรรมคำว่าพุทธ ก้าวเดินขาซ้ายบริกรรมคำว่าโธ บริกรรมภาวนาพุทโธธัมโมสังโฆสามหนแล้ว ให้กำหนดเอาคำบริกรรมภาวนาพุทโธ แต่เพียงคำเดียว ครั้งพอถึงปลายทางที่เรากำหนดไว้แล้ว หมุนตัวกลับไปทางขวามือ เดินภาวนากลับไปกลับมา การกำหนดคำบริกรรมภาวนานั้น จะกำหนดอยู่ที่เท้าเวลาเดินก็ได้ หรือกำหนดไว้ในใจก็ได้ตามชอบ ไม่ได้มีกฎเกณฑ์ข้อบังคับแต่ประการใด ส่วนการกำหนดทิศทางในการเดินจงกรมนั้น หลวงปู่มั่นภูริทัตโต องค์ท่านกล่าวไว้ว่า ทางเดินจงกรมตามที่ท่านกำหนดรู้ไว้ และปฏิบัติตามเรื่อยมานั้นมีสามทิศด้วยกัน คือตรงไปตามแนวตะวันออก ตะวันตกหนึ่ง ไปตามแนวทิศตะวันตกเฉียงใต้หนึ่ง และไปตามแนวตะวันออกเฉียงเหนือหนึ่ง การเดินจงกรมก็เดินไปตามแนวทั้งสามที่กำหนดไว้ ในแนวใดแนวหนึ่ง ความสั้นยาวของทางเดินจงกรมแต่ละสายนั้น ท่านว่าตามแต่ควรสำหรับรายนั้นๆ ไม่ได้ตายตัว กำหนดเอาเองได้ตามสมควร แต่อย่าสั้น ท่านว่าไม่ควรให้สั้นกว่า 19 สำหรับเวลาอยู่ในที่จำเป็นหาทางเดินไม่ได้ การเดินไม่พึงเดิน แกว่งแขน ไม่พึงเดินเอามือขัดหลัง ไม่พึงเดินเอามือกอดอก ไม่พึงเดินมองโน่นมองนี่ อันเป็นท่าไม่สำรวม การนั่งสมาธิภาวนาหรือการเดินจงกรมนั้น เราจะทำได้ที่ไหนก็ได้ จะทำที่วัดที่บ้าน ในที่ทำงาน ในร้านอาหาร ทำการทำงานทุกสิ่งทุกอย่าง ทำภาวนาได้ทั้งนั้น มีสติระลึกขึ้นมาได้ก็กำหนดพุทโธทันที ไม่ต้องรอให้เสียเวลา ก้าวขาขวาพุทก้าวขาซ้ายโธ เรียกว่า ภาวนาได้ทุกเมื่อไม่มีกาลเวลา จึงสมดังที่พระพุทธเจ้า ทรงตรัสว่าอากาลิโกไม่มีกาล ไม่มีเวลาไม่มีฤดูทำได้เสมอ เล่าเรื่องคืนบรรลุอรหันต์หลวงปู่มั่นเมื่อประตูพระนิพพานเปิดออก จากบันทึกหลวงตาทองคำและหลวงตามหาบัว ประสบการณ์ครั้งสุดท้ายในห้วงเวลาแห่งการประจักษ์แจ้งสภาวะแห่งนิพพานนั้น ต้องกล่าวว่าเป็นความอัศจรรย์ยิ่งกว่า อย่าว่าแต่คนธรรมดาอย่างเราเลย ขนาดพระสงฆ์ผู้ที่มีภูมิธรรมสูง อย่างหลวงตามหาบัว ซึ่งเป็นผู้หนึ่ง ที่ได้รับฟังเรื่องราวจากหลวงปู่มั่นด้วยตัวของท่านเอง ก็ยังถึงกับกล่าวว่า ประสบการณ์การเข้าถึงที่สุดแห่งธรรมะ ของหลวงปู่มั่นนั้น เป็นความอัศจรรย์อย่างถึงขีดสุด ประดุจการเปิดออกจากประตูพระนิพพานอันยิ่งใหญ่ ให้ผู้ไม่เคยรู้ไม่เคยเห็น ต้องประสบ กับความตะลึง เล่าคืนบรรลุอรหันต์หลวงปู่มั่น เมื่อประตูพระนิพพานเปิดออก เล่าถึงความเพียรตอนนี้ผู้ฟังทั้งหลาย ต่างนั่งตัวเก่งเหมือนไม่มีลมหายใจไปตามๆกัน เพราะเกิดความอัศจรรย์ในธรรมของท่านอย่างสุดขีด เหมือนท่านเปิดประตูพระนิพพานออกให้ดู ทั้งที่ไม่เคยรู้ว่าพระนิพพานเป็นเช่นไรเลย แม้แต่องค์ท่านเอง ก็ปรากฏว่ากำลังเร่งฝีเท้าคือความเพียร เพื่อบรรลุพระนิพพานอย่างรีบด่วน อยู่เช่นกันในขณะนั้น หากแต่ธรรมที่ท่านเล่าเพียงขั้นกำลังดำเนินนั้น เป็นธรรมที่ผู้ไม่เคยได้ยินมาก่อน จะทรงตัวอยู่ไม่ได้ จำต้องไหวตามความอัศจรรย์ เหตุการณ์บรรลุธรรมครั้งสุดท้ายหลวงปู่มั่นอันนำไปสู่ความเป็นพระอรหันต์นั้น หลวงตามหาบัวมิได้ระบุชัดเจนว่า เป็นสถานที่ใด เพียงแต่กล่าวอย่างกว้างๆว่า เป็นช่วงเวลาหลังจากที่หลวงปู่มั่น เดินทางไปบำเพ็ญเพียรที่เชียงใหม่แล้ว ขณะที่หลวงตาทองคำเล่าว่า การบรรลุอรหันต์ของหลวงปู่มั่นเกิดขึ้นณถ้ำไผ่ขวาง หรือถ้ำสิงโต เขาพระงามจังหวัดลพบุรี แต่กระนั้นคำบอกเล่าถึงลำดับขั้นแห่งจิต ก่อนการหลุดพ้น ในเรื่องที่หลวงปู่มั่นได้เพ่งพินิจพิจารณาธรรมะที่เรียกว่า ปัจจยาการ ตามที่ท่านทั้งสองได้ทรงจำมาจากหลวงปู่มั่นนั้น กลับมีความสอดคล้องกันอย่างยิ่ง ในสำนวนของหลวงตามหาบัวกล่าวว่า นับตั้งแต่ตอนเย็นไปตลอดจนถึงยามดึกสงัดของคืนวันนั้น ท่านว่าใจมีความสัมผัสรับรู้อยู่กับปัจจยาการ คืออวิชชาปัจจยาสังขาราเป็นต้นเพียงอย่างเดียว ทั้งเวลาเดินจงกรมตอนหัวค่ำ ทั้งเวลานั่งเข้าที่ภาวนา จึงทำให้ท่านสนใจพิจารณาในจุดนั้น โดยไม่ได้สนใจกับหมวดธรรมอื่นใด ตั้งหน้าพิจารณาอภิชฌาอย่างเดียวแต่แรกเริ่ม นั่งสมาธิภาวนาโดยอนุโลมปฏิโลม กลับไปมาอยู่ภายในอันเป็นที่รวมแห่งภพชาติ กิเลสตัณหามีอวิชชาเป็นตัวการ ประมาณเวลาราวตี 3ผลปรากฏว่า ฝ่ายกษัตริย์วัฏจักรถูกสังหาร ทำลายบัลลังก์ลงอย่างพินาศขาดสูญ ปราศจากการต่อสู้และหลบหลีกใดๆทั้งสิ้น กษัตริย์อวิชชาดับชาติภพขาดลงไปแล้ว เพราะสาย อาวุธสายฟ้าอันสง่าแหลมคมของท่านสังหาร ขณะที่สำนวนของหลวงตาทองคำกล่าวว่า ในปัจฉิมยามคือยามภายหลังแห่งค่ำคืนวันนั้น พอจิตพักได้กำลังแล้วก็ถอยออกมาสู่ปฐมฌาน อันเป็นบทฐานแห่งวิปัสสนาญาณ จิตก็พิจารณาปัจจยาการ คืออาการของปัจจัย เกิดมีคำใหม่เพิ่มขึ้นอีกว่าทิฏฐิภูตังอวิชชาปัจจยาสังขาราสังขาราปัจจยา จนถึงโทมนัสสะอุปายาสาสัมภวันติง ได้ความว่าทิฏฐิภูตังคือจิตดวงเดิมของสรรพสัตว์ทั้งมวล ที่ยังไม่ได้อบรมศีลสมาธิปัญญา ตามแนวแห่งพระสัพพัญญูตญาณนั้น ก่อให้เกิดอวิชชา ท่านพระอาจารย์ว่า เมื่อได้อริยมรรคญาณแล้ว จิตดวงเดิมคือทิฏฐิภูตังทิฏฐิญาณเป็นเครื่องตัดขาดจากอวิชชา เมื่ออวิชชาดับสังขารก็ดับ สังขารดับวิญญาณก็ดับตลอดจนถึงตัณหาอุปาทาน ภพชาติชราพยาธิ มรณะ โสกะ ปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสาก็ดับหมด พอมาถึงตอนนี้จิตก็ว่างการพิจารณา แล้วจิตก็รวมใหญ่ รวมคราวนี้จิตไม่พักเหมือนข้างต้น เกิดมีญาณตัดสินขึ้นมาว่า ภพเบื้องหน้าเราไม่มีแล้วพรหมจรรย์เราได้อยู่จบแล้ว กิจอันเราทำเราได้ทำเสร็จแล้วกิจอื่นที่ควรทำไม่มีอีกแล้ว ญาณชนิดเรียกว่า อาสวัคยานคือความรู้ในความสิ้นไปแห่งอาสวะ พร้อมกับอวิชชาก็หายไป ไม่ก่อนไม่หลังตะวันขึ้นมาและเดือนก็ตกไป รวมความว่าญาณเกิดขึ้นอวิชชาหายไป รายละเอียดเกี่ยวกับความเป็นไปของจิตก่อการอย่างถึงสภาวะแห่งพระนิพพาน ของหลวงปู่มั่น นอกจากจะมีความแตกต่างกันในเรื่องของช่วงเวลา และสถานที่แล้ว เหตุการณ์ก่อนและหลังการบรรลุอรหันต์ของท่าน ตามที่หลวงตามหาบัวและหลวงตาทองคำ ได้นำมาบอกเล่าก็ยังมีความที่แตกต่างที่น่าสนใจอยู่ด้วยเช่นเดียวกัน ประการแรก เหตุการณ์ก่อนการบรรลุอรหันต์ ในส่วนที่เป็นความทรงจำของหลวงตาทองคำนั้น ท่านได้กล่าวถึงการที่หลวงปู่มั่น เกิดความรู้เห็นในชาติภพที่เรียกว่า บุพเพนิวาสานุสติญาณ ความตอนนี้มีความว่า ท่านว่าจิต ถอนออกมาอีกคราวนี้เวทนาวิตกจางลงไปมาก แต่ยังไม่หมด ท่านกำหนดพิจารณาอีก จิตก็รวมลงไป ปรากฏว่าฝนตกน้ำนองชุ่มชื่นขึ้นมา มีกำลังปิติซาบซ่านไปทั่ว มีความสุขและจิตเข้าถึงเอกัคคตาญาณ เกิดความรู้ชนิดหนึ่งขึ้นมาคือรู้เห็นชาติภพในกาลก่อน ที่เรียกว่าปุเพนิวาสานุสติญาณ เป็นตัววิปัสสนาญาณขึ้นมาว่า ปัจจุบันเราเป็นอย่างนี้ ในอดีตชาติของเราเกิดบ้านเมืองนั้นประเทศนั้น มีอาหารอย่างนั้น มีผิวพรรณอย่างนั้น มีสุขอย่างนั้น มีทุกข์อย่างนั้นเป็นลำดับ จนถึงครั้งเป็นเสนาบดี นั่งฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า เฉพาะพระพักตร์เป็นระยะเวลาผ่านมาประมาณ 400 ถึง 500 ชาติ นอกจากเรื่องการระลึกชาติของหลวงปู่มั่น ในช่วงก่อนการบรรลุอรหันต์ ตามที่หลวงตาทองคำได้เล่าไว้ จะไม่ปรากฏอยู่ในสำนวนเล่าของหลวงตาบัว แล้ว หลวงตามหาบัวพูดถึงการรู้อดีตชาติ ของหลวงปู่มั่นว่า ท่านเล่าไว้ในที่อื่นแต่ไม่ได้กล่าวไว้ในช่วงของการบรรลุธรรม ก็ยังปรากฏว่า หลวงตาทองคำได้กล่าวถึงรายละเอียด ในเรื่องนี้เพิ่มเติมว่า บางครั้งหลวงปู่มั่นได้บอกเล่าถึงกำเนิดในชาติภพก่อน รวมทั้งบุคคลที่เกี่ยวข้องผูกพันกันมาอีกด้วย อาทิชาติหนึ่ง หลวงปู่มั่นเกิดในตระกูลขายผ้าขาวณมณฑลยูนาน มีน้องสาวคนหนึ่ง ซึ่งเคยช่วยเหลือกันมา ซึ่งในชาตินี้ น้องสาวคนนั้นได้มาเกิดเป็นนางนุ่มชุวานนท์ อุบาสิกาชาวสกลนคร ผู้สร้างวัดป่าสุทธาวาสให้ อีกชาติหนึ่งท่านเกิดในตระกูล ช่างทำเสื่อลำแพนณโยนกประเทศ ซึ่งอยู่บริเวณเมืองเชียงตุงประเทศพม่า โดยมีพระอาจารย์เสาเป็นนายช่างใหญ่ หลวงปู่มั่นเป็นผู้จัดการ ส่วนพระธรรมเจดีย์จูมพันธุโรเป็นคนเดินตลาด อีกชาติหนึ่งหลวงปู่มั่นเกิดที่ลังกาทวีป ประเทศศรีลังกา ท่านบวชและเป็นพระและได้เข้าร่วมการสังคายนาพระไตรปิฎกครั้งที่ 4พร้อมกับภิกษุจำนวนนับหมื่น และยังได้พักอยู่ในเสนาสนะเดียวกันกับพระพุทธ พระรูปหนึ่งซึ่งเป็นมิตรสหายกันมาจวบจนชาติปัจจุบัน คือท่านวิริยังสิรินทโร หรืออีกชาติหนึ่ง ท่านเกิดเป็นเสนาบดีที่แคว้นกุรุรัฐชมพูทวีป โดยเป็นน้องชายของพระปทุมราชาผู้ปกครองแคว้น ซึ่งในชาตินี้ก็คือเจ้าคุณอุบาลีคุณูปรมาจารย์จันสิริจันโท ในชาติเดียวกันนี้ ท่านยังมีหลานชายหัวดื้อคนหนึ่ง ซึ่งพี่ชายมอบให้ท่านดูแล ซึ่งในชาตินี้ก็คือหลวงปู่เทศเทศรังสีนั่นเอง ที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือ ท่านยังได้ฟังธรรมะเฉพาะพระพักตร์ของพระพุทธเจ้า พร้อมทั้งตั้งจิตปรารถนาขอเป็นพระพุทธเจ้าอีกด้วย แต่อย่างไรก็ตาม แม้ว่าหลวงตาทองคำจะเล่าถึงเหตุการณ์ที่หลวงปู่มั่นเกิดความรู้สึกที่เรียกว่า บุพเพนิวาสานุสติญาณ ในช่วงก่อนการบรรลุอรหันต์ ซึ่งไม่ปรากฏในสำนวนเล่าของหลวงตามหาบัว แต่ก็ดูเหมือนว่า ในสำนวนของหลวงตาทองคำ จะกล่าวถึงเหตุการณ์หลังจากที่หลวงปู่มั่น บรรลุอรหันต์ไว้ข้าง สั้น ค่อนข้างที่จะมีความสั้นและกระชับ พอผ่านไป4 วัน โยมอุปถากพร้อมทักบุตรสาวนำภัตตาหารมาถวาย พูดวินวอนว่าพระคุณเจ้าอดข้าวมาหลายวันแล้ว จะหิวจะลำบาก ขอนิมนต์ฉันเจ้าค่ะ ท่านก็ลองฉัน พอฉันเสร็จโยมกลับไป มาพิจารณาก็เกิดความไม่คล่องแคล่วอึดอัด และทำได้อยู่ นี่มันอะไร เพราะเสียสัจจะ ท่านเองงดฉันภัตตาหารต่ออีก3 วัน แล้วจึงฉันก็คล่องแคล่วอีก ทุกอย่างก็ละเอียดอ่อนไปหมด นี่คือมรรคผล คุณวิเศษในพุทธศาสนานี้ ในขณะที่หลวงตาทองคำเล่าถึงเหตุการณ์ หลังจากที่หลวงปู่มั่นบรรลุพระอรหันต์ อย่างสั้นและกระชับ สำนวนเล่าของหลวงตามหาบัวได้ให้รายละเอียดมากมายเกี่ยวกับสภาวะจิต ของหลวงปู่มั่นในช่วงที่กำลังจะข้ามพ้นไปสู่ภพแห่งโลกุตระ รวมทั้งเหตุการณ์อัศจรรย์ที่เกิดขึ้น ในเวลาต่อมาหลังจากค่ำคืนแห่งการรู้แจ้ง เรื่องการตั้งจิตปรารถนาในพุทธภูมิของหลวงปู่มั่นนี้ หลวงตามหาบัวเล่าว่า มาในชาติสุดท้ายหลวงปู่มั่น ได้เปลี่ยนความปรารถนาเสียใหม่ให้กลายเป็นสาวกภูมิ ในช่วงที่ออกธุดงค์ร่วมกับหลวงปู่เสา เพราะพิจารณาเห็นว่า กว่าจะสำเร็จเป็นพระพุทธเจ้านั้นจะต้องท่องเที่ยวเวียนว่ายตายเกิดอีกหลายกับหลายกัน ซึ่ง จะยิ่งทำให้ความหลุดพ้นล่าช้าออกไป ท่านพระอาจารย์มั่นมีนิสัย ผาดโผนมาตั้งแต่นับตั้งแต่เริ่มปฏิบัติใหม่ๆ แม้ขณะจิตจะเข้าถึงจุดอันเป็นวาระสุดท้าย ก็ยังแสดงลวดลายให้องค์ท่านเอง ระลึกอยู่ไม่ลืม ถึงกับได้นำมาเล่าให้บรรดาลูกศิษย์ฟังพอเป็นขวัญใจ คือพอจิตพลิกคว่ำวัฏจักรออกจากใจโดยสิ้นเชิงแล้ว ยังแสดงขณะเป็นลักษณะชวัดเฉวียงเวียนรอบตัว วิวัตตจิตคือจิต3 รอบ รอบที่1สิ้นสุดลง แสดงบทบาลีขึ้นมาว่าโลโป บอกความหมายขึ้นมาพร้อมว่า ขณะใหญ่ของจิตที่ทำหน้าที่สิ้นสุดลงนั้นคือการลบสมมติทั้งสิ้นออกจากใจ รอบที่สองสิ้นสุดลงแสดงคำบาลีขึ้นมาว่าวิมุตติ บอกความหมายว่า ขณะ ใหญ่ของจิตที่ทำหน้าที่สิ้นสุดลงนั้นคือความหลุดพ้นอย่างตายตัว รอบที่สามสิ้นสุดลงแสดงคำบาลีขึ้นว่าอนาลโย บอกความหมายขึ้นมาว่าขณะใหญ่ของจิตที่ทำหน้าที่สิ้นสุดลงนั้น คือการตัดความอาลัยอาวรณ์โดยสิ้นเชิง นี่คือธรรมที่แสดงในจิตของท่าน ขณะแสดงลวดลายเป็นขณะสามรอบจนลง อันเป็นวาระสุดท้ายแห่งสมมติกับวิมุตติทำหน้าที่ต่อกัน และแยกทางกันตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาสำหรับวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ